เอ่อท่านประธานคะ ท่านประธานจะมาตรวจสอบบริษัททั้งที แต่งตัวธรรมดาก็ได้นี่คะ ไม่เห็นจะต้องแต่งตัวเป็นชาวนาแบบนี้เลยอะ
เธอก็รู้นี่ ว่าสาขาเนี้ย ลูกค้าเขามาใช้บริการเยอะ ถ้าฉันเผยตัวตนมาตรวจสอบเนี่ย พนักงานจะวุ่นวายกันเปล่าๆฉันปลอมตัวแบบนี้ดีแล้ว
ว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงเลือกปลอมตัวเป็นชาวนาล่ะคะ
ฉันอยากลองซ้อมเอาไว้น่ะ ถ้าฉันจัดการตรวจสอบสาขานี้เสร็จ ฉันจะไปเปิดสาขาที่ต่างจังหวัด แล้วก็อาจจะซื้อที่สร้างบ้าน ฉันอยากลองเป็นชาวไร่ชาวสวนดูบ้างเผื่อจะมีไอเดียมาต่อยอดธุรกิจของฉันได้บ้าง
ท่านประธานนี่สุดยอดเลยนะคะ อ๋อแล้วฉันก็ได้จัดการปลอมแปลงเอกสารตัวตนของท่านประธาน ที่จะเข้าไปเป็นพนักงานขายเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณท็อปคะ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอคะว่าคุณท็อปจะให้ฉันเป็นคนทำสัญญาซื้อขายให้กับคุณนะคะ แล้ว ทำไมวันนี้อยู่ๆคุณท็อปถึงเปลี่ยนใจล่ะคะ ช่วยบอกเหตุผลฉันหน่อยได้ไหมคะ
คือ ผมอยากติดต่อซื้อขายแล้วก็ทำสัญญาเองอะครับแล้วอีกอย่างผมก็ไม่อยากเสียเงินค่านายหน้าด้วย คือที่เนี่ยกินเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงไปหน่อยอะครับผมว่าผมอาจจะไปดูนายหน้าเจ้าอื่นแทนนะครับยังไงขอตัวก่อนนะครับ
คุณท็อปคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณท็อป แปลกจังเลยอะ เมื่อวานก็ตกลงกันซะดิบดีแล้ว ทำไมวันนี้อยู่ๆถึงเปลี่ยนใจได้อะ
คุณเตย คุณช่วยไปสืบเรื่องนี้ทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกค้าถึงปฏิเสธพนักงานคนนี้
ได้ค่ะท่านประธาน
อ่า คุณท็อปคะ สัญญาซื้อขายที่ฉันทำให้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีสามีฉันได้เลยนะคะ
ผู้จัดการมาทำอะไรตรงนี้คะ
ไอ้ เอ้ยเธอมาพอดีเลยอ่ะ ฉันมีคนจะมาแนะนำแล้วก็ให้เธอช่วยสอนงานให้หน่อยนะ
คนไหนเหรอคะ
ผู้ชายคนนั้นไง
แต่ว่าผู้จัดการคะ เขาจะทำงานกับเราได้จริงๆเหรอคะ
ฉันรู้นะแต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ คุณเตยเขาฝากมาทำงานด้วยนะสิ เห็นว่าเป็นคนรู้จักที่ต่างจังหวัดนะสิ ยังไงเธอก็ช่วยสอนงานเขาไปก่อนละกันนะ อ๋อ ฉันลืมบอกไป ส่วนค่าคอมมิชชั่นของเธอเนี่ยจะถูกแบ่งกับเขาคนละครึ่งนะ
อะไรนะคะผู้จัดการ ทำไมฉันต้องแบ่งค่าคอมกับเขาคนละครึ่งด้วยอะคะ
ก็เขาอยู่ในช่วงทดลองงานไง แล้วเธอเป็นคนรับผิดชอบดูแลงานเขา ก็ต้องแบ่งคนละครึ่งสิ
เออแต่ผู้จัดการคะ
ทำไปเถอะน่าก็ตอนนี้เขายังไม่ผ่านโปร แล้วถ้าเขาผ่านโปรเมื่อไหร่เนี่ย เธอก็จะได้ค่าคอมเท่าเดิม พวกเธออยู่ทีมเดียวกัน ก็หารครึ่งกันไปก่อน
ผู้จัดการคะ ฉันดูแลเขาไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันมีภาระเยอะอยู่แล้วค่ะ อีกอย่างฉันต้องเก็บเงินส่งน้องเรียนด้วยค่ะผู้จัดการ
นี่เธออย่าเรื่องมากได้ปะ เธอมีภาระคนเดียวหรือไง ฉันก็มีหนี้รถหนี้บ้าน แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ตามนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวสิคะผู้จัดการ ผู้จัดการคะ
น้องครับ พี่ชื่อธันวานะ ให้พี่อยู่ทีมกับน้องเถอะนะ รับรองว่าพี่ช่วยงานได้แน่นอน
ค่ะ แต่ถ้าเราทำงานทีมเดียวกันแล้วเนี่ย พี่อย่าสร้างปัญหาให้ฉันเดือดร้อนเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันจะต้องโดนลดเงินเดือน เผลอๆอาจจะโดนไล่ออกด้วยค่ะ คุณหลิงคะ ทำไมคุณหลิงไม่รับโทรศัพท์ฉันเลยล่ะคะ วันนี้เรามีนัดคุยเรื่องเซ็นสัญญากันนี่คะคุณหลิง
เฮ้ย คุณไอซ์ฟังฉันนะคะ ฉันเซ็นสัญญาไปแล้ว คนที่บริษัทคุณไอซ์เอาสัญญามาให้ฉันเซ็นแล้วค่ะ
อะไรนะคะ เซ็นไปแล้วงั้นเหรอคะ จะเป็นไปได้ยังไงอะคะคุณหลิง ในเมื่อสัญญาของคุณหลิงเนี่ย
โอ้ยหยุดเซ้าซี้ฉันได้แล้ว ฉันเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว ฉันก็เซ็นสัญญากับเจ้าของบ้านไว้เมื่อวาน เออจบนะ แล้วก็อย่าตามฉันมาอีก ฉันรำคาญ
ไอ้ พี่ว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆนะ ข้อมูลลูกค้าแต่ละคนก็เป็นข้อมูลลับไม่ใช่เหรอ พนักงานคนอื่นก็ไม่สามารถแย่งลูกค้าเธอได้นี่ แล้วใครเป็นคนทำ
อ่า คุณท็อปคะ สัญญาซื้อขายที่ฉันทำให้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีสามีฉันได้เลยนะคะ
ไอ้ ถ้าเดือนนี้เรายังหาลูกค้าใหม่ไม่ได้ แถมลูกค้าเก่ายังมายกเลิกสัญญาอีก เงินเดือนเดือนนี้ไอ้ไม่ต้องแบ่งให้พี่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการนี่ ก็ถือว่าช่วยเหลือกันไป อีกอย่างที่บ้านพี่ที่ต่างจังหวัดอ่ะน่าจะลำบากน่าดู พี่ถึงได้ดันด้นมาหางานในเมืองทำแบบเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าพี่มีเมื่อไหร่ค่อยคืนฉันแล้วกัน พี่ไม่ต้องกังวลนะ พี่แค่ทำงานให้เต็มที่ก็พอ
ไอ้เธอนี่เป็นคนดีเหมือนกันนะ ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอเป็นพนักงานบริษัทของฉัน อ้าย นานแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ตื่นเช้ามาทำงานทุกวันแบบนี้
ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะผู้จัดการทำไมเงินเดือนของฉันมันถึงได้น้อยแล้วไหนจะค่าคอมมิชชั่นที่ฉันยังไม่ได้อีกอะ
นี่ ฉันก็บอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าเดือนนี้ฉันจะทยอยโอนให้แล้วอีกอย่างนะเดือนนี้เธอไม่ได้ลูกค้าเลยแล้วฉันได้ข่าวมาว่าโดนยกเลิกสัญญาไปตั้งหลายรายเธอยังจะมาเรียกร้องอะไรอีก
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการโอนเงินให้ฉันเถอะนะคะฉันมีภาระอีกเยอะเลยค่ะไหนจะค่าน้ำค่าไฟไหนจะต้องส่งน้องเรียนอีกอะคะ
นี่เธออย่ามาทำตัวเรื่องมากไปหน่อยเลยได้ไหม เธออย่าลืมสิที่เธอมีวันนี้ได้ก็เพราะฉันเด็กมันนอกแบบเธออะไม่มีโอกาสที่จะได้มาทำงานที่นี่ด้วยซ้ำถ้าฉันไม่รับเธอเข้ามาทำงานนะเธอจะมีงานมีเงินไหม แล้วอีกอย่างนะค่าคอมมิชชั่นเดือนที่แล้วเนี่ยฉันก็แบ่งให้เธอตั้งเยอะนี่
เยอะแล้วไงคะเงินส่วนนั้นมันเป็นสิทธิ์ที่ฉันควรจะได้อยู่แล้วเพราะว่าฉันหาลูกค้าแล้วก็ทำยอดได้ตามเป้ามาตลอด
พูดให้มันดีๆนะ อย่ามาอวดเก่งให้มันมากนะ
ฉันก็แค่อยากได้เงินเดือนของฉันคืนก็เท่านั้นเองค่ะ ผู้จัดการคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณเป็นคนแย่งลูกค้าของฉันไปเพราะว่าข้อมูลลูกค้าฉันเนี่ยก็มีแต่คุณเท่านั้นแหละค่ะที่รู้อะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เธออย่ามาพูดซีซัวกล่าวหาฉันแบบนี้เธอมีหลักฐานเหรอ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ฉันก็คงจะร่วมงานกับเธอไม่ได้แล้วแหละ ไอ้ ฉันไล่เธอออก
คุณมีสิทธิ์อะไร ที่จะมาไล่ไอ้ออก
นี่ไอ้บ้านนอกหุบปากของนายไปเลยนะมันไม่ใช่เรื่องของนายอยากโดนไล่ออกอีกคนเหรอ
ถึงแม้ว่าไอซ์เขาจะไม่มีหลักฐานเอาผิดกับคุณ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์หักเงินเดือนพนักงานแล้วเอาไปเป็นของตัวเองแบบนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าจงใจทุจริตนะครับคุณคิตตี้
นี่นายพูดเรื่องบ้าอะไรเพิ่งเข้ามาทำงานแค่ไม่กี่วัน ก็กล้าปากดีทำเป็นอวดเก่งกับฉันแล้วเหรอ
เอกสารเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม เอาเข้ามาได้เลย
สวัสดีค่ะท่านประธาน นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่คุณคิตตี้ยักยอกค่าคอมมิชชั่นไปเป็นของตัวเองค่ะ แถมยังขโมยสัญญาซื้อขายลูกค้าของคุณไอซ์ไปติดต่อกับลูกค้าเองด้วย แล้วก็เอาค่าคอมมิชชั่นไปเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่มันควรเป็นของคุณไอซ์ค่ะ
ฮะ ท่านประธานอย่างนั้นเหรอ
คุณเก่งมากเลยนะครับคุณเตยที่หาหลักฐานมาได้คุณช่วยไปบอกฝ่ายทนายของบริษัทเราดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ค่ะท่านประธาน
เอ่อท่านประธานคะ คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเก็บค่าคอมมิชชั่นของพนักงานนะคะ ท่านประธานคะ ฉันขอร้องแล้วนะคะ อย่าดำเนินคดีกับฉันเลย ให้โอกาสฉันสักครั้งเถอะนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยค่ะ ฉันยังมีภาระหนี้สิน แล้วก็พ่อแม่ที่ต้องคอยดูแลด้วยค่ะ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับคุณคิตตี้ ทุกคนเขาก็ต่างมีภาระกันทั้งนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะมีภาระก็จริง แต่มันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้น ถูกต้องไหมล่ะครับคุณคิตตี้ เพราะไม่ว่าคุณจะมีภาระหรือไม่มี คุณก็คิดจะโกงเงินบริษัทอยู่ดี ยังไงกฎ ก็คือกฎ ผมไล่คุณออกแล้วคุณก็เตรียมรอรับหมายศาลที่บ้านได้เลย
คุณคิตตี้คะเชิญออกไปด้วยค่ะ
เออคุณเตยคะ ปล่อยฉันค่ะ คุณเตย ท่านประธานคะ คุณเตยปล่อย ท่านประธานคะ
ไอ้ เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเดือนของเธอนะ ฉันจะชดใช้เงินทั้งหมดให้เธอเอง
ท่านประธานคะ ฉันต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะที่เคยพูดไม่ดีใส่ท่านประธานนะคะ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเธอก็มีภาระของเธอนี่นะ งั้นเอางี้ไหม เธอสนใจมาเป็นผู้จัดการที่นี่ไหมล่ะ ฉันจะให้เงินเดือนโดยไม่รวมค่าคอมมิชชั่นเดือนละสามหมื่นบาทสนใจไหม
สนใจสิคะท่านประธาน ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ